กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สปอนเซอร์ของเรามาเรียบร้อยแล้วซื้อกับเราแล้วก็อยู่กับเรายาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนะคะ ทองพันชั่งหนังไก่กรอบนะคะใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันไม่เหม็นหืนนะคะคุณผู้ชมนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นหนังไก่กรอบนะคะของเราใช้ส่วนหน้าอกนะคะส่วนอกฉีกน่องเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะคะจึงทำให้ได้หนังไก่กรอบนะคะชิ้นใหญ่เคี้ยวมันเต็มคำแบบไม่อวยนะคะใครอยากจะลองชิมเองการันตีความอร่อยแล้วก็เพราะขายดีเท่านั้นนะคะแล้วก็จากปากของคนที่เคยกินมาก่อนเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะคะเรามีความอร่อยที่แตกต่างกันนะคะการทอดนะคะแบบรีดน้ำมันนะคะออกจากอกไก่หรือหนังไก่เนี่ยนะคะออกหมดเลยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ้วนนะลันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกรอบฉ่ำอร่อยนะคุณผู้ชมนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะราคานะคะห้าสิบเก้าบาทว้าย หนึ่งร้อยกรัมราคาขายเพียงห้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อสามถุงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ สองร้อยกรัมราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซื้อสองถุงก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่วนใครจะซื้อมากไปกว่านี้นี่นะคะรบกวนสแกน คิว อาร์ Code กันด้วยนะคะแต่เราบอกก่อนว่ามีวิธีการเก็บนะคะแบบว่ากินได้นานนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ปกติได้หนึ่งเดือนแช่ตู้เย็นได้หกเดือนนะคะสนใจสามารถที่จะโทรติดต่อเราสอบถามรายละเอียดเราเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะหนังไก่กรอบทองพันชั่งนะคุณผู้ชมนะคะอร่อยมากนะคะราคาเพียงห้าสิบเก้าบาทนะคะแต่ถ้าเกิดซื้อสามถุงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยกรัมเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซื้อสองถุงก็เป็นสองร้อยห้าสิบเก้าบาทราคาไม่แพงสั่งซื้อได้นะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันชั่งนะคะมากันที่การประกวดกันต่อเลยอันนี้ก็กรอบกรุบกรุบกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนะคะ การประกวด Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ ร้อนแรงเพราะมีคนหล่อมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเข้ากองกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้กับการเป็น หนุ่มหล่อที่จะมาประกวดประชันนะคะความหล่อความหุ่นดีความแซ่บนะคุณผู้ชมนะคะเป็นกิจกรรมเข้าตัวที่เขาบอกเข้าเก็บตัวที่โรงแรมนะคะหนุ่มๆได้ทำกิจกรรมแล้วก็เข้าเก็บตัวที่โรงแรมนะคะไพรลิฟวิ่งนะคะกรุงเทพมหานครนั่นเองคุณผู้ชมนะคะก็มีน้องๆนะคะหน้าตาหล่อ body สวยหุ่นดีหลายคนนะคะมีกระโปรงกระเป๋าด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในการเข้าเก็บตัวนะคะวันแรกผู้ชายก็มีเก็บตัวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Global นะคะ Mister Global Mister Men Hunt Man Hunt อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เก็บตรงเก็บตัวผู้ชายก็เก็บตัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับว่า Mister International เนี่ยคนหล่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วหุ่นดีมาก วันนี้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการประกวดประชันชุดว่ายน้ำกันหรือเปล่า และมีการถ่าย portrait ชุดว่ายน้ำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ต้องมา ติดตามดูกันต่อไปนะคะ หลังๆนี้ในใน X นั่นลันนะก็เริ่มปล่อยภาพสมัยน้องๆเขาเคยถ่ายแบบชุดว่ายนงว่ายน้ำกันมานั่นลัน นะคะบางคนก็แบบเห็นแบบแพมๆบางคนก็เห็นแบบโจ่งครึ่มบางคนก็เห็นแบบว่าเอ้ยนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นสีสันของการประกวดนะคะฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมขานะคะเพราะว่าเขาประกวดผู้ชายแท้นั่นแหละเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติในการที่จะโชว์ body แล้วอาจจะมีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็ผ่านการถ่ายชุดในถ่ายแบบชุดว่ายน้ำมาบ้างแล้วนะคะบางคนก็ต้องยอมรับว่าหุ่นเนี่ยนะคะสิบ สิบ สิบ บางคนก็หล่อชิบหายบางคนก็โคตรหล่อนะคะบางคนก็แบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างนะคุณผู้ชมนะคะฝากเป็นกำลังใจสำหรับการประกวดนะคะ Mister International Thailand ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาอีกหนึ่งข่าวดีนะคุณผู้ชมนะคะจำโยโย่ได้หรือเปล่านะคะน้องโยโย่นะคะได้รองชนะเลิศ Mister Global เนาะนะคะที่แม่ปุ้ยนะคะเป็น เอ็น ดี ใหญ่เลยนะคะแล้วก็แองจี้เนี่ยถือลายเส้นประเทศไทยนะคะล่าสุดมีเวทีส่งออกให้โยโย่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวดนะคะ Top Model of Universe สองพันยี่สิบสี่ วันที่หนึ่งถึงวันที่หกตุลาคมนะคะที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะโยโย่นี่เขาได้รองสองหรือที่สามนะคะได้รองสองหรือที่สามนะคะมีเวทีส่งออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเด็กที่รักการประกวดเรียนเก่ง เรียนเก่งปัจจุบันเปิดสูทนะคะอยู่แถวปิ่นเกล้านะลันมีร้านตัดเย็บสูทอยู่แถวปิ่นเกล้าเป็นเด็กเก่งนิสัยดีนะคะแล้วก็ชอบประกวดนะคะพี่เต๋าก็เป็นกรรมการหนึ่งในคณะกรรมการในการคัดเลือก Mister Global ด้วยนะคะทั้งไทยแลนด์และเดี๋ยวระดับ International ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องโยโย่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโยโย่ก่อนที่จะมาประกวด Mister Global นะลัน Global เนาะ Mister Supra เนี่ยโยโย่เคยชนะมาก่อนนะคะแล้วก็ทำได้ถึงรอบสิบคนสุดท้ายในการประกวดที่ประเทศยุโรปนะคุณผู้ชมนะคะที่โปแลนด์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หน่วยก้านดีสูงหุ่นดี body สวยนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่นิสัยดีด้วยอีกหนึ่งคนสำหรับน้องโยโย่นะคะทีรินับอะไรนะธีนฤปกรณ์ม่วงไม้เออชื่อมึงยากมากอีโยธีนฤปกรณ์ม่วงไม้นะคะน้องดิฉันเองค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องโยโย่ด้วยนะคะในการประกวดนะคะ Top Model of Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่อิสตันบูลตุรกี อีกหนึ่งน้องคนหนึ่งสนิทกันด้วยนะคะนั่นก็คือน้องบอมนะคะได้รอง Mister Supra ก่อนหน้ารุ่นท็อปเนาะเออสำหรับน้องบอมนะคะจิรวัฒน์นะคะพร้อมลุยประกวด MrWorld สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเวทีผู้ชายเนี่ยคึกคืนกันเลยทีเดียวนะคะล่าสุดนะคะน้องบอมนะคะ ได้เป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์นะคะแฟนหนุ่มๆนะคะประกวด MrWorldThailand สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนในการประกวด Mister World สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีนี้นะคะที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยน้องบอมเคยเป็นชนะนลัน Mister Global Thailand นะแต่ยังเป็นเวอร์ชั่นของผู้จัดคนเก่านะคะเป็นเวอร์ชั่นของผู้จัดคนเก่าถือว่ามาถูกที่ถูกเวลานะคะถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าเด็กคนนี้สูงมากเป็นหนุ่มหล่อมาจากเชียงรายนะคะสูงหุ่นดีผิวพรรณดีพูดได้สามภาษานะภาษาสเปนภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะลันพูดได้สามภาษานะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องบอมด้วยเช่นเดียวกันในการประกวดนะคะ Mister World สองพันยี่สิบสี่ ที่เวียดนามนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะสั่งซื้อกันด้วยราคาไม่แพงนะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันชั่งอันนี้กรอบจริงกรอบอร่อยกรอบนานนะคุณผู้ชมขานะคะเราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลูกค้าของเราเนี่ยคำว่าทองพันชั่งนี่มีมานานแล้วเขาบอกว่าใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันนะคะไม่เหม็นหืนนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็หนังไก่กรอบของเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้แล้วก็สามารถที่จะแช่ตู้เย็นได้ถ้าเก็บอุณหภูมิปกติได้หนึ่งเดือนถ้าแช่ตู้เย็นก็ได้หกเดือนนะคะใช้เทคโนโลยีในการทอดเนี่ยนะคะรีดไข่รีดน้ำมันออกนะลันเหลือแต่หนังไก่กรอบๆและใช้หนังบริเวณหน้าอกนะคะน่องนะคะแล้วก็อกฉีกเท่านั้นนะคะ ราคาร้อยกรัมนะคะห้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อสามถุงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทราคาสองร้อยห้าสิบกรัมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อสองถุงจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนใครจะซื้อมากไปกว่านั้นหยิบโทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code แล้วสั่งซื้อหรือโทรศัพท์ไปสั่งซื้อนะคะหนังไก่กรอบทองพันชั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า นะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะนี่เลยนะคะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะ อะไรอะลัน <laughs> ใบเตยเหรอเรโนเวทบ้านใหม่ใช่ไหมหลายคนตั้งคำถามว่าเอาเงินมาจากไหนและทำไมไม่ใส่กำไล อี เอ็ม พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ